สวัสดีครับ ครั้งนี้ NeverLand จะพาทุกท่านเปิดดินแดนขนมสุดมหัศจรรย์ในโรงงานช็อกโกแลตของ Willy Wonka กับรายชื่อขนมของ Willy Wonka ที่เราคัดมาแต่ขนมที่มหัศจรรย์จริงๆมาให้ทุกท่านรับชมกันครับ โดยเราได้รวบรวมข้อมูลทั้งจากหนังสือนวนิยายชาลีและโรงงานช็อกโกแลตจากปี 1964 กับภาพยนตร์ Willy Wonka กับโรงงานช็อกโกแลตในปี 1971 และภาพยนตร์ชาลีกับโรงงานช็อกโกแลตในปี 2005 ครับ รายชื่อขนมชิ้นแรกเริ่มจากวองก้าบาร์พระเอกของเรื่อง ซึ่งเป็นช็อกโกแลตชนิดแท่ง โดยทาง Willy Wonka ได้ซ่อนตั๋วทองคำ5ใบ ให้แก่เด็กผู้โชคดีที่จะเข้ามาผจญภัยในโรงงานช็อกโกแลตของเขา ขั้นตอนการผลิตสุดแสนจะพิสดาร นอกจากจะทำมาจากช็อกโกแลตที่ถูกกวนด้วยน้ำตกช็อกโกแลตกับครีมอีก 200 ชนิดแล้ว Willy Wonka ยังทำวองก้าบาร์มาจากวองก้าบาร์ไซส์ขนาดยักษ์ แล้วย่อส่วนให้เล็กลงเข้าไปอยู่ในจอทีวีอีกด้วย เหมือนว่าจะให้มันเข้มข้นอัดแน่นจากแท่งใหญ่มาอยู่ในแท่งไซส์ขนาดพอดีมือ ซึ่งวองก้าบาร์บริษัทเนสเล่ได้ซื้อลิขสิทธิ์ผลิตขึ้นมาจริงๆด้วยครับ แต่ก็ถูกยกเลิกการผลิตไปในเดือนมกราคมปี 2010 เนื่องจากยอดขายไม่ดีครับ รายชื่อขนมชิ้นต่อไปคือ Gobstopper หรืออร่อยนิรันดร์เป็นลูกอมที่ไม่มีวันละลาย สามารถอมได้ตลอดกาลสมชื่อ ในหนังสืออร่อยนิรันดร์หรือ Gobstopper นั้น ถูกทดลองในห้องทดลองให้พวกอุมปาลุมป้าอมเอาไว้ประมาณ1ปี ซึ่งมันก็ยังคงรูปและรสชาติอย่างเดิมด้วยครับ รายชื่อขนมชิ้นต่อไปคือ Fizzy Reading Drinks หรือน้ำอัดลมที่มีฟองลอยได้ ซึ่งมันถูกสร้างและเก็บไว้ในห้องเฉพาะที่เต็มไปด้วยฟองอากาศลอยอยู่เต็มห้อง เครื่องดื่มนี้อยู่ในช่วงการทดลอง เพราะผู้ที่ดื่มมันจะลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าอย่างไร้จุดหมาย ในหนังสือเล่าว่า Willy Wonka ให้อุมปาลุมป้าลองดื่ม Fizzy Reading Drink 1แก้วเพื่อทดสอบดูปฏิกิริยา ทำให้อุมปาลุมป้าคนนั้นลอยหายไปบนท้องฟ้า ซึ่งความจริง ลอยไปจนถึงดาวยูเรนัสเลยครับ รายชื่อขนมชิ้นต่อไปคือ Hair Toffee เป็นขนมที่ Willy Wonka วิจัยขึ้นมาอีกหนึ่งชิ้น อยู่ในห้องสิ่งประดิษฐ์ ซึ่งขนมชิ้นนี้คือลูกอมที่สามารถทำให้ผู้ที่บริโภคมันมีผมและขนขึ้นตามตัว แต่ก็ยังอยู่ในขั้นตอนการทดลองอยู่ ในภาพยนตร์ปี 2005 วองกาแสดงให้พวกผู้โชคดีเห็นว่านี่คือ Hair Toffee ที่สามารถปลูกผมได้ทุกอย่าง เช่นผมเข่าขนหัวขนหน้าอกขนหลังขนแขนและผมทั้งหมดที่คุณต้องการ แต่คุณวองก้าไม่ยอมให้เด็กๆทุกคนทานมัน เพราะเมื่อเขาทดลองกับอุมปาลุมป้าคนหนึ่ง ผลปรากฏว่าขนทุกอย่างที่เขาพูดมาทั้งหมดได้ขึ้นเยอะจนเต็มตัวทุกที่ครับ ขนมชิ้นต่อไปคือ Lickable หรือก็คือขนมรสผลไม้ที่เป็นวอลเปเปอร์ติดผนังฝาบ้านครับ วิธีการกินขนมชิ้นนี้ก็ตามชื่อเลยครับ ให้เลียที่วอลเปเปอร์ผนังบ้านคล้ายกับการกินอมยิ้ม ลักษณะจะเป็นวอลเปเปอร์รูปผลไม้ชนิดนั้นลอยนูนขึ้นมา ดูผ่านๆเหมือนกับวอลเปเปอร์ตกแต่งบ้านทั่วไปครับ รายชื่อขนมชิ้นต่อไปคือ Square Candies หรือขนมทรงสี่เหลี่ยม เนื้อหาในหนังสือที่กล่าวถึงขนมชิ้นนี้มีอยู่ว่าในขณะที่กลุ่มผู้โชคดีตั๋วทองคำกำลังเดินเบียดเสียดกันอยู่รอบๆประตู คุณปู่โจได้อุ้มชาลีขึ้นขี่คอ เพื่อดูในห้องที่มีลูกอมทรงสี่เหลี่ยมที่มีลักษณะกลม ชาลีมองเห็นโต๊ะที่เต็มไปด้วยลูกอมที่ดูเหมือนก้อนน้ำตาลยกเว้นว่าทุกๆก้อนจะมีใบหน้าทาสีอยู่ข้างๆ อูมปาลุมป้าในห้องกำลังวาดภาพใบหน้าเพิ่มเติมให้กับพวกขนมทรงสี่เหลี่ยม คุณวองก้าประกาศว่า นี่คือขนมทรงสี่เหลี่ยมของเขาที่ดูกลม ไมทิสวีบอกว่าลูกอมนั้นดูไม่กลมสำหรับเขา วีลูก้ากล่าวเสริมขึ้นว่า พวกเขาดูเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสมากกว่า วีลูก้าและมิสเตอร์วองก้าโต้เถียงกันว่าลูกอมมีลักษณะกลมหรือสี่เหลี่ยม ในที่สุดนางซอก็บอกวีลูก้าว่าอย่าฟังมิสเตอร์วองก้าเพราะเขาโกหกอย่างชัดเจน นายวองก้าจึงเรียกนางซอว่าปลาชลา และบอกให้เธอเอาหัวไปต้ม ทำให้นางซ้อโวยวายขึ้น แต่มิสเตอร์วองกาบอกให้นางหุบปากด้วยท่าทีที่เกินจริง แล้วนายวองกาจึงปลดล็อกและเปิดประตูห้องนั้น ใบหน้าทั้งหมดของพวกขนมก้อนหันไปมองฝูงชน คุณวองกาทิ้งทวนเหมือนเด็กจะเอาชนะ ยืนยันว่าลูกอมทรงสี่เหลี่ยมทั้งหมดมีลักษณะกลม คุณปู่โจเห็นด้วยกับคุณวองกา รายชื่อขนมชิ้นต่อไปคือ หมากฝรั่งวองกาหรือวองกากัม เป็นขนมที่อยู่ในช่วงทดลองภายในห้องวิจัยของโรงงาน ความวิเศษของมันคือ หมากฝรั่งที่มีรสชาติของอาหารครบทั้ง3มื้อ รสแรกคือรสซุปมะเขือเทศ เมื่อเคี้ยวต่อไปเรื่อยๆ จะเปลี่ยนเป็นรสเนื้อย่าง และรสชาติสุดท้ายที่วองก้ายังไม่สามารถแก้ปัญหาได้ก็คือ รสพายบลูเบอร์รี่ ซึ่งเด็กหญิงไวโอเลตหนึ่งในผู้ที่ได้ตั๋วทองคำได้เผลอหยิบกินเข้าไป พอถึงรสชาติสุดท้าย ร่างกายของเธอก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีม่วง และพองโตขึ้น จนพวกอุมปาลุมป้าต้องกลิ้งพาตัวเธอออกไป รายชื่อขนมชิ้นต่อไปคือ 3 ขนมในตำนานที่ถูกขโมยสูตรลับการผลิตไปครับ ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนเริ่มต้นทำให้ Willy Wonka ไล่พนักงานทุกคนออก แล้วปิดโรงงานดำเนินการผลิตลับๆกับพวกอุมปาลุมป้าครับ ซึ่งมีไอศกรีมที่ไม่มีวันละลาย กับหมากฝรั่งที่ไม่มีวันหมดรสชาติ และลูกโป่งน้ำตาลที่สามารถทำให้แตกระเบิดได้ โดยเรื่องราวของขนมทั้ง3ชิ้นนี้ คุณปู่โจได้เล่าให้ชาลีฟัง เนื้อหาในหนังสือมีดังนี้ครับ คุณเห็นไหมชาลี ปู่โจกล่าว เมื่อไม่นานมานี้ เคยมีพนักงานหลายพันคนทำงานในโรงงานของคุณ Willy Wonka แล้ววันหนึ่งจู่ๆคุณวองกาก็ต้องขอให้พวกเขาทุกคนกลับบ้านออกไป และไม่ต้องกลับมาอีก แต่ทำไม ปู่โจถามชาลี เด็กชายนิ่งครุ่นคิดหาคำตอบไม่นาน ปู่โจก็เฉลยให้คลายสงสัย เพราะสายลับ สายลับ ใช่ คุณเห็นผู้ผลิตช็อกโกแลตรายอื่นๆ เริ่มอิจฉาขนมแสนอร่อยที่คุณวองก้ากำลังทำขึ้น และพวกเขาก็เริ่มส่งสายลับเพื่อขโมยสูตรลับของเขา สายลับเข้าทำงานในโรงงานวองก้า โดยแสร้งทำเป็นว่าพวกเขาเป็นคนงานธรรมดา และในขณะที่พวกเขาอยู่ที่นั่น พวกเขาแต่ละคนพบว่าสิ่งพิเศษบางอย่างเกิดขึ้นได้อย่างไร หลังจากนั้นไม่นาน โรงงานของฟิกกี้คูเปอร์ก็เริ่มทำไอศกรีมที่ไม่มีวันละลาย แม้ในแสงแดดที่ร้อนแรงที่สุด จากนั้นโรงงานของมิสเตอร์พรอสโนตก็ออกมาพร้อมกับหมากฝรั่งที่ไม่เคยสูญเสียรสชาติไม่ว่าคุณจะเคี้ยวมันมากแค่ไหน แล้วโรงงานของมิสเตอร์สลักเวิร์ดก็เริ่มทำลูกโป่งน้ำตาลที่คุณสามารถเอาเข็มจิ้มระเบิดมันได้ และยังมีอื่นๆ และอื่นๆ จนคุณ Willy Wonka ถึงกับฉีกหนวดเคราของเขา แล้วตะโกนว่า นี่มันแย่มาก ฉันจะเจ๊ง มีสายลับอยู่ทุกที่ ฉันจะต้องปิดโรงงาน มาต่อกันที่รายชื่อขนมชิ้นต่อไปคือ ไอศกรีมร้อนกับน้ำแข็งร้อนครับ ซึ่งเนื้อเรื่องในหนังสือได้เปิดเผยดังนี้ ขณะขบวนผู้โชคดีได้ตั๋วทองคำผ่านมาถึงประตูบานถัดไป ที่มีชื่อห้องว่าไอศกรีมร้อนสำหรับวันที่อากาศหนาวเย็น แล้ววองก้าก็กล่าวแนะนำอธิบายเพิ่ม มีประโยชน์อย่างยิ่งในช่วงฤดูหนาว ไอศกรีมร้อนทำให้คุณอุ่นขึ้นตลอดในสภาพอากาศหนาวเย็น ผมยังทำน้ำแข็งก้อนร้อนสำหรับใส่เครื่องดื่มร้อน ก้อนน้ำแข็งร้อนจะทำให้เครื่องดื่มร้อนขึ้น และรายชื่อขนมมหัศจรรย์ของ Willy Wonka ชิ้นสุดท้ายก็คือ Bluebird Egg Candy หรือลูกอมไข่นกสีน้ำเงิน เป็นขนมที่มาจากการบอกเล่าของปู่โจว่าพวกมันเป็นไข่ที่มีจุดเมื่อคุณอมไว้ในปาก ต่อมาพวกมันก็จะกลายเป็นนกกินน้ำสีชมพูตัวเล็กๆครับ สำหรับรายชื่อขนมมหัศจรรย์ของ Willy Wonka ก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ